สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Maprang Noi รีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็จะมาชวนเพื่อนๆจัดกระเป๋าดินสอกันนะคะ อันนี้ก็เปิดเทอมใหม่นะคะ ก็ต้องกระเป๋าใบใหม่ใช่ไหมนี่กระเป๋าใบใหม่ของมะปรางเป็นกระเป๋ายี่ห้อ e-file นะคะ เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเป็นเคสที่แบบว่าอเนกประสงค์แล้วก็เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะมีช่องต่างๆแบบนี้นะคะ ช่องใส่ยางลบใส่ กบเหลาดินสอใส่ ไม้บรรทัดอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ซึ่งค่อนข้างจะแบบเป็นระเบียบมากๆแล้วปางก็ชอบมากเลยที่มันเป็นสัดเป็นส่วนเนาะโอเค เดี๋ยวจะมาจัดกระเป๋ากันว่าจะเอาอะไรใส่กระเป๋าบ้าง อย่างแรกนะคะ คือปากกา mildliner นะคะ เป็นปากกาไฮไลท์ปางชอบยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าสีมันแบบพาสเทล <laughs> ชอบพาสเทลนะคะชมพ่อคนชอบพาสเทลก็ชอบอะไรอย่างนี้ ซึ่งแบบว่ามันน่ารักมากนะคะ อันนี้ก็อเนกประสงค์ดีแล้วก็มันแบบพกพาง่ายด้วยเพราะว่าแท่งมันเล็กนะคะ แล้วก็มี2หัวก็คือมีเป็นหัวไฮไลท์แบบนี้นะคะ หัวใหญ่แบบนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นหัวเล็กแบบนี้นะคะ ก็สามารถเขียนได้ด้วยแล้วก็ไฮไลท์ได้ด้วย ระบายสีได้อีกต่างหากมันน่ารักดี ก็เลือกมาสีสีนะคะ สีฟ้าสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีเทา ใส่กระเป๋าปึ๊บ ต่อมาก็ปากกานี้ My Color นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็ใช้อยู่นะคะปางก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าราคาถูกแล้วก็มี2หัวอเนกประสงค์มากๆนะคะ ก็คือมีหัวใหญ่แบบนี้ แล้วก็หัวเล็กแบบนี้นะคะ โอเค เลือกมาทั้งหมด5สี มีความหวานนะคะ ชอบชอบ โอเค ใส่ในช่องนี้นะคะ ต่อมาก็ยางลบนะคะ มะปรางใช้ของยี่ห้อโมโนนะคะ เพราะว่าลบสะอาดมาก นะคะ ใส่ในช่องนี้เลย ช่องนี้ดีมากเลยอ่ะ มันแบบเป็นระเบียบนะคะ ใครที่ใช้พวก ดินสอไม้อย่างเงี้ย ถ้ามีกบเหลาก็ใส่ในช่องนี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็เป็นปากกา ปากกามะปรางใช้เป็นตัว Pentel energel นะคะ เป็นปากกาเจล 0.5 แล้วก็เป็นตัว Uni Jetstream นะคะ รุ่น 101 นะคะ นี่ 0.5 เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นปากกาลูกลื่น อันนี้เป็นปากกาเจลนะคะมะปรางก็รีวิวไปแล้วว่าคุณสมบัติมันใช้ดียังไงนะคะ อยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นคลิปอะไรอะ9ปากกาเขียนดีนะคะ ทุกคนก็ไปลองชมกันได้นะคะ รีวิวเอาไว้แล้ว ต่อมาก็เป็นดินสอมะปรางมีทั้งหมด2แท่งนะคะ แท่งแรกก่อนละกัน เป็น QuanTum ATOM นะคะ ซึ่งเป็นปากกาที่น่ารักมาก เพราะมันจะมีสีที่แบบน่ารักอะ่ะ มีสีชมพู สีเขียว สีเหลือง สีฟ้านะคะ อันนี้เลือกสีชมพูมา มีความหวานนะคะ แล้วก็ปอกนะคะ ก็จะเป็นปอกแบบจับถนัดมือนะคะ เป็นปอกยาง ซึ่งน่ารักมาก โอเคมาก ใช้ดี แล้วก็กิมมิคตรงนี้ คือซื้อเพราะไอ้นี่เลย <laughs> มันเป็นยางลบนะคะ สามารถหมุนยางลบได้นี่ เก๋ไปอีก ดีอ่ะ ชอบ ก็เสียบไว้ช่องนี้ ชึบชึบชึบ เรียบร้อย ต่อมา ตัวนี้ นี่ อันนี้มะปรางซื้อจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มันก็คือปากกาคุรุโตกะนะคะ ซึ่งเป็นปากกาที่แบบ เป็นปากกาที่แหลมตลอดเวลา ก็คือเวลากดอย่างนี้นะคะ เป็นปากกากดอย่างนี้ แล้วมันจะมีฟันเฟืองข้างในตรงนี้นะคะ สีส้มๆ มันจะทำให้แบบว่าเหลาไส้ก่อนที่จะออกมานะคะ ทำให้ไส้แหลมแบบนี้ แล้วเวลาเขียนก็จะไม่ทู่นะคะ ก็จะแบบเป็นแหลมๆตลอด ก็ดีค่ะ เป็นนวัตกรรมของดินสอกดใหม่นะคะ ซึ่งชอบมากเหมือนกัน ก็เลยซื้อมา แต่ว่าลายอ่ะ เป็นลายริลาคุมะ ซึ่งขายในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ประเทศไทยอาจจะยังไม่มีนะคะ หรือมาถ้าจะอยากจะซื้อก็ต้องพวกตามร้านรับหิ้วอะไรอย่างเงี้ย ประเทศไทยก็จะมีเป็นพวกสีๆนะคะ ที่เคยเห็น แล้วก็เป็นพวกลายเจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงดิสนีย์ ต่อมา Paper Mate นะคะ เป็นลิควิดของมะปรางก็จะใช้ยี่ห้อ Paper Mate แล้วก็เป็นใช้เป็นแบบเทปผ้าลบนะคะ เพราะว่าสะดวกมากๆใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันจับถนัดมือดี ก็เลยซื้อตัวนี้มา แล้วก็ตัวผ้านะคะ ก็แบบใช้ดีด้วย คือมันแบบไม่ลุ่ยอ่ะ ปกติบางยี่ห้อมันจะลุ่ยตรงข้างๆเวลาเราลบนะคะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นเลย ซึ่งโอเคมาก ก็เลยใช้ตัวนี้นะคะ สุดท้าย ยังไม่สุดท้าย เกือบท้ายสุดนะคะ นี่เป็นไม้บรรทัดนะคะ ใช้ตัวนี้มา เลือกตัวนี้มา เพราะว่าแบบมันเป็นไม้บรรทัดที่พับ แล้วก็ยืดได้เนี่ยขยายได้เป็นอย่างนี้ เผื่อเราแบบว่าใช้แบบยาวๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ นี่ เวลาเบื่อๆนะคะ เราก็สามารถเล่นไอ้นี่ได้ สนุกดี มะปรางก็เอาออกมาเล่นบ้างนะคะ แล้วก็มีนี่ เป็นรูปเลขาคณิตนะคะ แล้วเราก็สามารถวาดรูปได้ด้วย ใช้แบบมันโอเค ก็เลยซื้อมานะคะ ตัวนี้ก็เสียบตรงนี้ นี่ ดูดี ของดินสอแบบเป็นระเบียบอะชอบอะ อันนี้คลิปหนีบกระดาษนะคะ ก็จะเสียบไว้ตรงนี้ ถ้าเวลาเราใช้เราก็เอาออกมาใช้ได้เลย ซึ่งโอเคมาก ชอบกระเป๋าดินสอแบบนี้มากนะคะ เพราะว่ามันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยดี แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วน นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ก็เปิดนะคะ เปิดได้ ฟึบ เป็นไงบ้าง นี่เราก็รูดซิปปิด ฟึบ เรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ ก็สำหรับพวกราคานะคะมะปรางก็จะลงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สถานที่ซื้อนะคะ ลงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มะปรางนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามมะปรางนะคะ ว่าคลิปหน้ามะปรางจะเอาอะไรมารีวิวกันอีก หรือว่าถ้าใครอยากให้มะปรางรีวิวอะไรก็ลงไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้มะปรางนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของมะปรางนะคะ